สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงศิลปิน อีกสามคนนะฮะที่ได้มาซื้อกีตาร์ของผมนะครับ ตอนนั้นทำคลิปครั้งที่แล้วคือพี่บอมสินเจริญใช่ไหมศิลปินคนที่สองนะคนแรกคือพี่ปูอัญชลีจงคดีกิจนะ คนที่สามของผมเนี่ยคือพี่ตะพี่ภูนะพี่ตะพี่ภูเนี่ยผมไปเจอเนื่องจากผมมีโอกาสไปถ่ายรายการ อะไรอะ The Standard นะฮะสมัยที่พี่เขาเนี่ยยังเป็นพิธีกรอยู่เสร็จแล้วขณะที่เราเข้าไปในห้องสตูเนี่ยมีโอกาสได้พูดคุยกัน พี่ตาพี่ภูเนี่ยเขาก็ประทับใจจึงอยากซื้อกีตาร์ผมมาหนึ่งตัวเป็นกีตาร์ custom เลยนะก็สั่งผมทำหนึ่งตัวนะฮะเสร็จแล้วก็ใช้เวลาเกือบสองปีฮะกว่าจะเสร็จอ่ะแล้วก็นำกีตาร์ตัวนี้ไปให้แกนะครับส่วนคนที่สองเนี่ยก็คือคุณแท็กพลันยูนะคุณแท็กพลันยูเนี่ยเนื่องจากมาถ่ายคลิปวิดีโอทำช่อง YouTube นะฮะเสร็จแล้วมีโอกาสได้พูดคุยกันเขาก็เห็นกีตาร์ผมก็เลยสนับสนุนซื้อไปหนึ่งตัวนะครับส่วนคนที่สามก็คือน้องแจ็คแป๊บโฮนะฮะเช่นเดียวกันก็มาถ่าย รายการนะฮะถ่ายรายการในช็อปกีตาร์ของผมเสร็จแล้วก็ ซื้อไปหนึ่งตัวนะให้ผมเซ็นลายเซ็นด้วยเพื่อเขาจะเอาไปแจกกับให้กับแฟนคลับของเขานะงั้นสรุปว่าศิลปินหรือว่าคนที่มีชื่อเสียงทั้งสามคนนี้ที่มาซื้อกีตาร์ผมเนี่ยนะฮะ เขาเล่นกีตาร์ไม่เป็นนะฮะเล่นกีตาร์ไม่เป็นแต่ เหมือนเขาอยากจะสนับสนุนผมนะฮะอยากจะซื้อของของผมเนี่ยแล้วแต่จะไปวางโชว์เอาไปวางทิ้งหรือจะไปแจกใครก็แล้วแต่นะแต่ศิลปินทั้งสามคนเนี่ยดาราคนมีชื่อเสียงทั้งสามคนเนี่ยเขาก็ มาสนับสนุนผมเนี่ยไอ้สิ่งเนี้ยผมว่ามันน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะครับเนื่องจากเวลาเราเนี่ยโอเคผมมาจากอดีตที่ไม่ค่อยดีด้วยเวลาเรากลับเนื้อกลับตัวเนี่ยมันจะมีโอกาสแบบนี้เข้ามาเรื่อยๆมีคนที่เข้ามาสนับสนุนเราทำให้เราเนี่ยมีพลังใจมีพลังใจมากยิ่งขึ้นในการจะสร้างสรรค์งานของเราต่อไปผมเชื่อเสมอว่าคนเราเนี่ยมันต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันนะครับงั้นผมขอบคุณศิลปินทั้งสามท่านนี้นะที่มีส่วนร่วมในการสั่งซื้อกีตาร์ของผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับและเดี๋ยวมาดูกันว่าศิลปินคนต่อไปของผมเนี่ยเป็นใครที่มาสั่งซื้อกีตาร์รอติดตามใน อี พี ต่อไปนะครับส่วนใครที่ชอบนะฮะผมฝากกด subscribe หรือแชร์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะฮะขอบคุณมากครับ